สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยครูชัชชมทรัพย์สินหรือครูอ้อยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกม ยี่สิบสี่ มาให้นักเรียนได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะคะลูก ข้อแรกเลยนะคะลูก ห้า หนึ่ง แปด หก พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเลยนะคะ คิดออกไหมคะลูก ถ้าคิดไม่ออกมาดูนะคะ คุณครูจะเฉลยให้ดู เริ่มจากนะคะขั้นตอนแรก ครูนำแปดลบห้า ได้คำตอบเท่ากับสาม ต่อด้วยนะคะนำสามบวกหนึ่ง ได้คำตอบเท่ากับสี่ ใช้ห้า ใช้หนึ่ง และใช้แปดไปแล้วนะคะ เราเหลือตัวเลขหก ดังนั้นเราก็นำหกคูณกับสี่ ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อที่ข้อสองนะคะ เก้า สี่ ห้า และแปดค่ะ จับเวลากันต่อเลยนะคะลูก หมดเวลาแล้วนะคะ ดูเฉลยเลยนะคะลูก เริ่มจากนะคะ ครูนำเก้าลบแปดได้คำตอบเท่ากับหนึ่ง ต่อด้วยนำหนึ่งบวกห้า ได้คำตอบเท่ากับหก ใช้เก้าแล้วนะคะ ใช้ห้าแล้ว แล้วก็ใช้แปดไปแล้ว เราเหลือเลขสี่ ดังนั้นนะคะ ครูก็นำสี่คูณหกได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก นักเรียนนะคะ ได้ฝึกฝนทุกๆวัน นักเรียนก็สามารถคิดหาคำตอบนะคะ โดยใช้กระบวนการคิด การบวก การลบ การคูณ การหาร เพื่อให้ได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ เก่งขึ้นกันทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนสูตรคูณในแม่สิบนะคะ จนถึงแม่สิบสองกันค่ะ
บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ ลืม ลืม ลืม
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสอ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ง
ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
สูตรคูณเพลิน
ก่อนที่เราจะไปเฉลยการบ้านนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้ในเรื่องของการหารที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อไปด้วย หนึ่งแสน หนึ่งล้าน สิบล้าน หรือร้อยล้านก็ตาม ตัวหารจะเป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย นะคะ พหุคูณของ หนึ่งร้อย ก็จะมีตั้งแต่ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ไปจนถึง เก้าร้อย ค่ะ ดูตัวอย่างกันเลยนะคะลูก กำหนดให้ สามร้อย คูณ เก้า อันดับแรกนะคะ การจะหาผลคูณของจำนวนที่เป็นพหุคูณ เราจะต้องนำเลขโดดนะคะ ของทั้งสองจำนวนเนี้ย มาหาคำตอบก่อน ซึ่งก็คือ สาม คูณ เก้า ได้ผลคูณเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่า นะคะ ตัวตั้งเป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย ซึ่งคือ สามร้อย เราจะมีศูนย์ต่อท้ายอยู่ สอง ตัว ดังนั้นนะคะ ผลคูณของ สามร้อย คูณ เก้า ต้องมีศูนย์ต่อท้าย สอง ตัว ก็จะกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย ค่ะ คราวนี้นักเรียนดูต่อนะคะ สามร้อย คือจำนวนที่หนึ่ง คูณด้วยเก้าคือจำนวนที่สอง เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย คือจำนวนที่สาม ต่อไปถ้าเป็นในเรื่องของการหารนะคะ สองพันเจ็ดร้อย หาร สามร้อย สองพันเจ็ดร้อย คือจำนวนที่สาม หารด้วย สามร้อย คือจำนวนที่หนึ่ง ผลหารที่ได้จะต้องได้เท่ากับจำนวนที่สอง ดังนั้นนะคะ สองพันเจ็ดร้อย หาร สามร้อย จะต้องได้เท่ากับ เก้า ต่อไปค่ะ สามร้อย คูณ เก้าสิบ นำเลขโดดนะคะ ก็คือ สาม คูณกับ เก้า ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ตัวตั้งมีศูนย์สองตัว รวมกับตัวคูณมีศูนย์อีกหนึ่งตัว รวมเป็นสามตัว คำตอบที่ได้ก็จะต้องมีศูนย์ต่อท้ายสามตัว สามร้อย คูณ เก้าสิบ จึงได้คำตอบเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพัน เช่นเดียวกันนะคะ ถ้า สองหมื่นเจ็ดพัน หารด้วย สามร้อย นะคะ จะต้องได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะลูก เก้าสิบ ต่อไปนะคะ สามร้อย คูณ เก้าร้อย เลขโดดของเราก็คือ สาม คูณ เก้า ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แต่ นะคะ ตัวตั้งมีศูนย์สองตัว บวกด้วยตัวคูณมีศูนย์อีกสองตัว รวมเป็นศูนย์สี่ตัว เราก็ต่อท้ายนะคะ คำตอบที่ได้ สามร้อย คูณ เก้าร้อย ก็จะได้เท่ากับ สองแสนเจ็ดหมื่น ดังนั้นนะคะ ถ้า สองแสนเจ็ดหมื่น หารด้วย สามร้อย คำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ เก้าร้อย ค่ะ การหาผลหารนะคะ ที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ตัวหารเป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย เราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมาหาคำตอบได้นะคะลูก ต่อไปเราจะมาเฉลยการบ้านนะคะ ซึ่งคุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนนะคะทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้า หนึ่งร้อยสาม พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบการบ้านของนักเรียน แล้วมารอดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะลูก คำสั่งนะคะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารช่วยหาผลหาร เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง โจทย์กำหนดมาให้นะคะสามร้อยคูณสองร้อยได้ผลคูณเท่ากับ หกหมื่น หกหมื่น หารสามร้อยจะได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ ดูนะลูกสามร้อยนะคะคือจำนวนที่หนึ่ง คูณด้วยจำนวนที่สองคือ สองร้อยได้คำตอบเท่ากับ หกหมื่น เป็นจำนวนที่สาม พอเราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร หกหมื่น เป็นจำนวนที่สามหารด้วยสามร้อยคือจำนวนที่หนึ่ง เราก็จะต้องได้คำตอบเท่ากับจำนวนที่เท่าไหร่คะลูกจำนวนที่สอง ดังนั้นคำตอบของเรานะคะ หกหมื่น หารสามร้อยจึงได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยค่ะ ข้อสองโจทย์กำหนดห้าร้อยคูณสี่ร้อยเท่ากับ สองแสน ห้าร้อยคือจำนวนที่หนึ่งนะคะ คูณด้วย สี่ร้อยนะคะเป็นจำนวนที่สอง เท่ากับ สองแสน เป็นจำนวนที่สาม สองแสน หารห้าร้อยจะได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ สองแสน คือจำนวนที่สาม หารด้วยห้าร้อยคือจำนวนที่หนึ่งดังนั้นนะคะคำตอบของเรา นะคะก็จะต้องได้เท่ากับจำนวนที่สองซึ่งก็คือ สี่ร้อยนั่นเองค่ะ ต่อที่ข้อสามนะคะเจ็ดร้อยคูณหกร้อยเท่ากับ สี่แสนสองหมื่น เจ็ดร้อยคือจำนวนที่หนึ่งนะคะ คูณด้วย หกร้อยคือจำนวนที่สอง สี่แสนสองหมื่นคือจำนวนที่สาม ต่อไปค่ะหาผลหาร สี่แสนสองหมื่นคือจำนวนที่สามแต่ครั้งนี้ไปหารด้วยจำนวนที่สองเห็นไหมคะลูก ครั้งนี้ไปหารด้วยจำนวนที่สองนะคะ ดังนั้น เราจะต้องตอบนะคะคำตอบเป็นจำนวนที่หนึ่งซึ่งก็คือ สี่แสนสองหมื่น หารหกร้อยจะต้องได้เท่ากับจำนวนที่หนึ่งคือเจ็ดร้อยค่ะ ต่อที่ข้อสี่นะคะ แปดร้อยคูณแปดร้อยได้คำตอบเท่ากับ หกแสนสี่หมื่น คราวนี้นะคะจำนวนที่หนึ่งคูณจำนวนที่สองเป็นตัวเลขที่เหมือนกัน เห็นไหมคะลูก หกแสนสี่หมื่น คือจำนวนที่สาม สรุปข้อนี้นะคะ หกแสนสี่หมื่น หาร แปดร้อย คำตอบก็ต้องได้เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดร้อย นั่นเองค่ะลูก ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยนะคะ ตรงนี้ใช้การสังเกตเราก็หาคำตอบได้แล้วค่ะลูก ข้อสองใหญ่เป็นการเติมผลหารนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ หกร้อย หาร สองร้อย ค่ะ วิธีการนะคะ เราจะใช้การตัดศูนย์ที่ตัวตั้งและตัวหารออกข้างละเท่าๆกันก่อนนะคะลูก ตัวตั้งก็จะเหลือ หก หารด้วยสองนะคะ สองคูณจำนวนใดถึงจะได้คำตอบเท่ากับหกค่ะลูก นั่นก็คือ สองคูณสาม ได้เท่ากับหก ดังนั้น หกร้อย หาร สองร้อย ก็จะได้คำตอบเท่ากับสาม ต่อที่ข้อสองนะคะ แปดร้อย หาร สี่ร้อย ค่ะ วิธีการเดียวกัน ตัดศูนย์นะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารเท่าๆกัน ตัวตั้งก็จะเหลือเป็น แปด หารด้วย สี่ ค่ะ สี่คูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ แปด นั่นก็คือ สี่คูณสอง ได้เท่ากับ แปด แปดร้อย หาร สี่ร้อย คำตอบได้เป็น สอง นะคะ ข้อที่สามค่ะ หนึ่งพัน หาร ห้าร้อย ตัดศูนย์นะคะลูก ทั้งตัวตั้งและตัวหารข้างละเท่าๆกัน ตัวตั้งก็จะเหลือเท่ากับ สิบ หารด้วย ห้า ห้า คูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ สิบ นั่นก็คือ ห้า คูณสอง เท่ากับ สิบ นะคะ หนึ่งพัน หาร ห้าร้อย คำตอบจึงได้เท่ากับ สอง ต่อที่ข้อสี่ค่ะ สองพันหนึ่งร้อย หารด้วย เจ็ดร้อย ตัดศูนย์นะคะ ตัวตั้งก็จะเหลือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด หารด้วย เจ็ด เจ็ด คูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ เจ็ด คูณด้วย สาม ใช่ไหมคะ สองพันหนึ่งร้อย หาร เจ็ดร้อย ก็ได้คำตอบเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะ วิธีการเช่นเดียวกัน ตัดศูนย์ทั้งตัวตั้งและตัวหารออกข้างละเท่าๆกัน ตัวตั้งเราเหลือเท่ากับ เก้าสิบหก หารด้วย แปด ตรงนี้นะคะ เราจะมาใช้การหารยาวเพื่อหาคำตอบกัน นั่นก็คือนำ เก้าสิบหก ตั้งนะคะ แล้วหารด้วย แปด แปดคูณหนึ่งได้ แปด เก้าลบแปดเหลือ หนึ่ง เลื่อน หก ลงมา แปดคูณสองเท่ากับ สิบหก สรุปนะคะ เก้าพันหกร้อย หารด้วย แปดร้อย ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สิบสอง ข้อหกค่ะ เก้าพัน หาร เก้าร้อย ตัดศูนย์นะคะ ตัวตั้งเราก็จะเหลือเป็น เก้าสิบ หารด้วย เก้า เก้า คูณจำนวนใดถึงจะได้ เก้าสิบ คะลูก นั่นก็คือ เก้า คูณ สิบ ได้เท่ากับ เก้าสิบ ดังนั้นนะคะ เก้าพัน หาร เก้าร้อย ได้คำตอบเท่ากับ สิบ ข้อ เจ็ด ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน หารด้วย หกร้อย ตัดศูนย์ก่อนเลย ตัวตั้งก็จะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย หก หก คูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ สิบสอง คะลูก หก คูณ สอง เท่ากับ สิบสอง แต่ว่าเรามีศูนย์อีกหนึ่งตัวนะคะ คำตอบเราจึงต้องเหลือเป็น ยี่สิบ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ แปด หนึ่งแสนสองหมื่น หาร สามร้อย ตัดศูนย์เลยค่ะ ตัวตั้งก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย หารด้วย สาม สาม คูณจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ สิบสอง คะลูก สาม คูณ สี่ ใช่ไหมคะ แต่เรามีศูนย์อีกสองตัว คำตอบเราก็จะต้องตอบเท่ากับ สี่ร้อย นั่นเองค่ะ ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยนะคะ เราได้ใช้การท่องสุขคูณของเราในทุกวัน มาช่วยในการหาคำตอบแล้วเห็นไหมคะลูก วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะคะ ในเรื่องของการบวก การลบ การคูณ และการหารอยู่นะคะ แต่จะเป็นหัวข้อในเรื่องใดนั้นสำหรับการเรียนในวันนี้ ให้นักเรียนติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องของการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีสามหลัก หัวข้อย่อยที่จะเรียนในวันนี้ก็คือ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนั่นเองค่ะลูก นักเรียนนะคะ มาดูตัวอย่างพร้อมๆกัน กำหนดให้ สามพัน หาร หกร้อย เรามาดูกันนะคะว่า สามพัน หาร หกร้อย จะได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ วิธีการนะคะ เราสามารถจะใช้การตัดศูนย์ออกข้างละเท่าเท่ากัน คุณครูก็จะเริ่มตัดนะคะ ตัดข้างละหนึ่ง เรายังเห็นว่าเรายังสามารถตัดได้อีกนะคะ เราก็ตัด อีกข้างละหนึ่งนะคะ ดังนั้นตัวตั้งของเรานะคะก็คือ สามสิบ หารด้วย หก หก คูณกับจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ สามสิบ คะลูก หก คูณ ห้า ได้เท่ากับ สามสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ สามพัน หาร หกร้อย จึงได้ผลหารเท่ากับ ห้า ค่ะ เราก็ตอบ ห้า ได้เลยนะคะ มาดูวิธีการคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมาหาคำตอบกันนะคะ เมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่า หก คูณกับ ห้า จะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ ดังนั้นนะคะ หกร้อย คูณด้วย ห้า หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ มีศูนย์ต่อท้ายสองตัวที่ตัวตั้ง เราก็เติมศูนย์ต่อท้ายอีกสองตัว คำตอบที่เราได้นะคะ หกร้อย คูณ ห้า จึงเท่ากับ สามพัน ดังนั้น สามพัน หาร หกร้อย จึงได้คำตอบเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูก กำหนดให้ ห้าหมื่นสี่พัน หาร หกร้อย เราก็นำมานะคะ คิดหาผลหารกัน ห้าหมื่นสี่พัน หาร หกร้อย วิธีการเช่นเดียวกันค่ะ เราใช้การตัดศูนย์ข้างละเท่าๆกันนะคะ ข้างละหนึ่งตัว เราก็ยังเห็นว่ายังมีศูนย์ที่เรายังตัดได้อีกนะคะ ก็ตัดอีกข้างละหนึ่งตัว ตัวตั้งเราก็จะเหลือ ห้าร้อยสี่สิบ หารด้วยหก เราก็มาดูสิคะว่า หก คูณกับจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ หก คูณ เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ มีศูนย์ต่อท้ายอีกหนึ่งตัว คำตอบของเราจึงเท่ากับ เก้าสิบ เราก็สามารถตอบเป็น เก้าสิบ ได้เลยนะคะลูก ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร หก คูณ เก้าสิบ ค่ะ หก คูณ เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ มีศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว ก็เป็น ห้าร้อยสี่สิบ หกสิบ คูณ เก้าสิบ หก คูณ เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ มีศูนย์นะคะ ด้านหน้าหนึ่งตัว ด้านหลังหนึ่งตัว รวมเป็นสองตัว ก็เติมศูนย์ต่อท้ายสองตัว หกสิบ คูณ เก้าสิบ ก็จึงได้เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย ต่อไปค่ะ หกร้อย คูณ เก้าสิบ หก คูณ เก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ มีศูนย์นะคะ ต่อท้ายด้านหน้าสองตัว รวมกับด้านหลังอีกหนึ่งตัวเป็นสามตัวนะคะ เราก็เขียนศูนย์ต่อท้ายสามตัว หกร้อย คูณ เก้าสิบ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ห้าหมื่น สี่พัน ดังนั้นนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน หารหกร้อย ได้คำตอบเท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ ข้อสังเกตที่ได้จากการหารที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย พบว่าการตัดศูนย์ของตัวตั้งและตัวหารออกเท่าๆกันก่อน แล้วจึงหารด้วยตัวหารหนึ่งหลัก ช่วยให้หารได้ง่ายขึ้น เรามาดูนะคะ จากตัวอย่างแรก สามพัน หารหกร้อย ถ้าเราตัดศูนย์นะคะ ของตัวตั้งและตัวหารออกเท่าๆกัน เห็นไหมคะ เราก็ยังเหลือศูนย์ที่สามารถตัดได้อีกหนึ่งครั้ง เมื่อตัดศูนย์แล้วจะได้ สามสิบ หารหก เห็นไหมคะลูก ดังนั้นนะคะ สามพัน หารหกร้อย จึงได้คำตอบเท่ากับ ห้า ค่ะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก ดังนั้นนะคะ เราก็จะมามอบหมายการบ้านให้นักเรียนทำ วันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนมาทำนะคะ จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะลูก หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ในข้อสองใหญ่เห็นไหมคะลูก หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะ คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้าค่ะ นักเรียนทำตามตัวอย่างในหนังสือเรียนได้เลยนะคะลูก ให้นักเรียนทำในสมุดการบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่องของการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้วันที่เราจะมาพบกันแล้ว และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ครบนะคะ ทุกๆวิชาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก